มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้แล้วก็ชิ้นงานที่เราส่งออกมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการส่งออกภาพหลายๆภาพในครั้งเดียวนะครับ ให้เราเปิด แถบ Asset Export ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่ Windows แล้วก็ Asset Export ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกภาพที่ต้องการจะส่งออก แล้วก็กดรูปกระดาษสีขาวตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นภาพที่เราต้องการจะส่งมาให้นะครับ หรือเราสามารถเลือกภาพแล้วก็ลากเข้าไปใส่ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับว่าจะกดคลิกที่ปุ่มหรือลากเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกภาพทั้งหมด แล้วก็ลากใส่ไปทีเดียว แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำการตั้งชื่อนะครับ เราจะได้เอาไปใช้งานต่อได้ง่าย ๆนะครับพอเราได้ไฟล์ที่ต้องการจะส่งออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่ม Launch Export ตรงนี้นะ ก็จะมีวัตถุที่เราสร้างเอาไว้ตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมจะทำการส่งออกทั้งหมดเลยนะครับ ให้เลือกที่ All Asset หรือถ้าจะเลือกเป็นบางชิ้น แล้วก็สามารถมาเลือกติ๊กถูกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเอาอันไหนบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะส่งออก อันนี้ผมจะส่งออกมาที่โฟลเดอร์ export file ตรงนี้นะ แล้วก็ option ตรงนี้ก็จะมีเปิดโฟลเดอร์หลังจากที่เรา export แล้ว แล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ย่อยออกมาใหม่ อันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นรูปแบบไฟล์นะครับ ว่าจะส่งออกมาเป็นขนาดกี่เท่านะครับ 1 เท่า 2 เท่า ก็สามารถทำได้ แล้วก็รูปแบบไฟล์นะเป็น PNG JPG ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในการส่งนะครับ เราสามารถส่งออกในหลาย ๆ ขนาดได้ทีเดียวพร้อมกันแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะส่งออกมาแบบไหน แต่ถ้าส่งออกมาชุดเดียวแล้วก็เลือกแค่ชุดเดียวแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด export asset ขึ้นมา มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้แล้วก็ชิ้นงานที่เราส่งออกมาแบบนี้นะครับ แยกออกมาเป็นชิ้นๆเลย ในส่วนของ Asset Export ตรงนี้นะครับ เราสามารถทำการส่งออก Artboard ของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ผมมี Artboard 3 Artboard นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดเรากด Run Export ตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ Artboard มันก็จะขึ้น Artboard ทั้งหมดมาให้ที่เราต้องการจะส่งออกตรงนี้ แล้วก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน Option ก็จะเหมือนกันนะครับ กับตัว Asset Export ก็จะมีเลือกโฟลเดอร์ เปิดโฟลเดอร์ปลายทาง แล้วก็ทำ sub folder ขึ้นมาใหม่ เลือกรูปแบบไฟล์ตรงนี้นะแบบเดียวกันเลย แล้วเราทำการกด export artboard นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น artboard ที่เราส่งออกมาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ทำงานกราฟิกจะสามารถส่งออกไฟล์เพื่อที่จะส่งงาน final หรือส่งต่อนำไปใช้กับโปรแกรมอื่นๆต่อได้นะครับแบบนี้ ก็เป็นวิธีที่สะดวกมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ